I wish you bluebirds in the spring to give your heart a song to sing and an occasion.
สวัสดีครับนี่พบกับหมอการ Money clinic นะครับ เอ่อวันนี้จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนการใช้งานโปรแกรม Streaming pro นะครับ อันนี้เป็น part แรกเนาะเป็นเรื่องของ interface ในการที่เราใช้นะครับ Streaming pro ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าหลายๆคนจากที่เปิดพอร์ตมาแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินชื่อตัวเองเข้าไปและรหัสเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอประมาณนี้เนาะก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแรก อันนี้เป็นของ iPad นะครับ ถ้าเป็นของมือถือเนี่ยก็จะเล็กขนาดเล็กกว่านี้นะครับ ก็คือของ iPad เนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ก็จะมีแถบข้างบนเนาะแล้วก็แถบข้างล่างแล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับ แถบข้างบนน่ะมีอะไรบ้างเนาะก็คือ ข้อหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมทำก็คือเป็นแถบ sum ก็คือ summary ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สรุปของทุกอย่างนะครับว่าวันนี้ตลาดเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตอนเมื่อช่วง ช่วงวันนี้คือเป็นวันหยุดของตลาดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันออกโชว์มาให้เห็นหมดแล้วเนาะส่วนข้อสองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของดัชนีเซ็ตนะครับดัชนีของตลาดหุ้นไทยเนี่ยว่าตอนนี้คือมันอยู่ที่เท่าไหร่ วันที่อัดเนี่ยตอนนี้คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง จุดนะครับก็จะโชว์ว่ามีหุ้นขึ้นกี่ตัว หุ้นที่เท่าเดิมกี่ตัว หุ้นลงกี่ตัวเนาะตลาดก็คือจะเห็น ได้นะครับ แล้วก็ตรงเลขสามเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือการมูลค่าการซื้อขายเท่าไหร่ อันนี้เป็นหลักหลักหน่วยล้านบาทนะครับ ส่วน volume การซื้อขายคือปริมาณหุ้นที่ซื้อขายจริงเนี่ยคืออยู่ที่หลักอันนี้เป็นหน่วยของหลักพันบาทนะครับ กลับมาที่ตรงตรงตรงกลางของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าตรงข้อสี่เนี่ยจะเห็นว่ามี ราคาของการแกว่งตัวของดัชนีของตลาดหุ้นในวันนี้เนาะมันเป็นยังไง ก็คือดัชนีเนี่ยมันแกว่งทิ้งดิ่งลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาปิดเป็นสีเขียวคือบวกในตอนสิ้นวันนั่นเองเนาะอันนี้คือจะได้เห็นภาพรวมคร่าวๆนะแล้วก็จะมีพวกดัชนีต่างๆเช่นเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย เอ็ม ไอ เซ็ต High Dividend นี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาคืออันที่ห้าเนี่ยคืออันนี้คือเราอยู่ในแถบของ Real Time ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าหน้านี้นั่นเองก็คือหน้าที่เราเห็นว่าตารางหุ้นในวันนี้ดัชนีวันนี้เป็นยังไงนะครับ พอเราเลือกแถบข้างบนที่เป็นแถบ Watch นะครับ ก็คือเป็นแถบที่เราจะมาดูหุ้นรายตัวว่า แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะก็จะดูว่าสมมติเราเลือก most active value นะเรากดที่ set ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก most active value ก็จะกดออกมาว่าหุ้นจำนวน สามสิบ ตัวที่มีปริมาณ value ซื้อขายเนี่ยปริมาณมูลค่าการซื้อขายเยอะที่สุดในวันหนึ่งอ่ะคือตัวไหนบ้าง ส่วนใหญ่เราก็จะมาเริ่มทำการบ้านจากตรงนี้มันจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงคือถ้าเราสามารถสร้าง favorite ได้นะครับ ก็คือเรากดเข้าไปที่ favorite เนาะแล้วก็กดบวกชื่อหุ้นได้เลย เราสามารถว่าจะกลับมาดูหุ้นที่เราจะเอาไว้ใน favorite list ก็ทำได้นะครับ ต่อมาตรงนี้ตรงหมายเลขเจ็ดเนี่ย สมมุติว่าเราสนใจหุ้น ซี พี โอ นะครับ ก็ตอนนี้คือ ซี พี โอ หุ้นราคาที่ เจ็ดสิบจุดห้า บาทเนาะ แล้วก็ขึ้นมา หนึ่ง บาท บวก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวานเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีมูลค่าการซื้อขายเท่าไหร่เนาะ value ก็คือ เนี่ยหลักเป็นหลักพันล้านนะครับ เอ้ยเป็นหลักเป็นหลักพันนะครับ คูณมา แล้วก็อันนี้คือปริมาณ เป็นการที่เราบอกว่าตลาดเนี่ยมันไอราคาของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คือสูง ต่ำในวันนี้นะครับ มี ceiling ราคา ceiling เท่าไหร่ ceiling ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ บวกขึ้นมาจากราคาเมื่อวาน และ floor คือลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาเมื่อวานนั่นเอง นะครับ เราก็จะได้เห็นว่าอันนี้คือเป็นกราฟคร่าวๆว่าราคาการแกว่งตัวของในวันนี้เป็นยังไง ตอนเช้ามันเปิดเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็เป็นสีเขียวปิดราคาเพิ่มขึ้นในตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะกลับในหน้าโค้ดเนี่ยจะเป็นหน้าที่ละเอียดมากขึ้น เป็นการดู deep ลงไปเนาะในในของ ที่เราเลือกนะครับ ก็คือจะเห็นว่าอันนี้จะเห็นว่าเรื่องของราคาเนาะ ก็คือเหมือนกับหน้าเมื่อกี้ แล้วก็มีของตรง bid offer เนาะ ก็คือว่าสามารถเราจะซื้อซื้อขายเราต้องซื้อในมีราคาตั้งไว้ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้คือเป็นมูลค่าเป็นกราฟการเคลื่อนไหว ของราคาในวันนี้ ถ้าเราไถไปด้านถัดด้านข้างอะครับไถไปด้านขวาเนาะเลื่อนไปด้านขวาก็จะเห็นว่าอันนี้คือราคาย้อนหลังของแต่ละวันเนาะจะดูได้ว่าแต่ละวันราคาย้อนหลังเป็นเท่าไหร่ ปริมาณบวกลบเท่าไหร่ แล้วก็มีวอลลุ่มในการซื้อขายเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเห็นได้ในเป็นตารางราคาย้อนหลังนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ย ถ้าเราจะเริ่มทำการซื้อขายเนาะ เราก็กดตรงแถบข้างล่างตรงนี้ ตรงเลขสิบสองก็คือ buy sell เนาะ กดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะได้เข้าหน้าต่างนี้ ก็จะมีคำว่า buy ช่องสีสีฟ้านะครับ แล้วก็ sell เป็นสีชมพูเนาะ ซึ่งเราก็วิธีการซื้อขายสมมตินะครับว่าจะซื้อหุ้น ซี พี โอ เนาะ เราก็กรอกชื่อหุ้นเข้าไป แล้วก็กรอกปริมาณ volume ที่เราจะต้องซื้อ สมมุติอยากซื้อ ห้าร้อย หุ้น นะ แล้วจะซื้อราคาที่เท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะซื้อของเลยทันทีอย่างเงี้ย ให้เราใส่เลขที่อยู่ฝั่งขวา ฝั่ง offer คือฝั่งที่คนรอขายนะ ก็คือ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า แล้วก็เราก็กรอก PIN ของเราเข้าไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติเรายังไม่อยากจะรีบอยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ตาม ก็ตั้งราคาไว้ได้ เช่น อยากซื้อที่ เจ็ดสิบ บาท ก็ตั้ง เจ็ดสิบ บาท เราก็ราคาก็เลยไปต่อคิวที่ เจ็ดสิบ บาทตรงนี้นะครับ สมมุติถ้าเราใส่เรียบร้อยใส่ PIN เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้น confirm ว่าสมมุติซื้อ ห้าร้อย หุ้นนะ ราคา เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า บาท total ทั้งหมดเงินที่เราต้องจ่ายคือ สามหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนี่ย อันนี้ยังไม่รวมคอมมิชชั่นแล้วก็ แวต นะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วกด confirm ได้ พอกด confirm ปุ๊บ อันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่ตลาดปิดแล้วเนาะ หรือมันไม่ใช่วันที่ทำการ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะ ไอออเดอร์ของเราจะขึ้นมาแต่จะเขียนว่า pending ถ้าสมมุติว่าออเดอร์ของเรามันได้รับการซื้อขายแล้วก็จะเป็นคำว่า match ขึ้นมา เราก็จะได้หุ้นมานั่นเอง เนี่ยครับ ถ้าเป็นอันนี้คือดูดูที่ออเดอร์ของเราเหมือนหน้าเมื่อกี้เลย อันนี้กดตรง portfolio ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกที่ออเดอร์ สมมุติว่าหุ้นเข้ามาในพอร์ตแล้ว เราคลิกไปดูที่ portfolio ก็จะขึ้นว่ามีหุ้นเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่ของฟังก์ชันของแต่ละโบรกเกอร์นะครับ บางที่ก็จะมีเป็น technical chart ให้กดดูเนาะ ก็คือจะเห็นว่าเราใส่ชื่อหุ้นเข้าไปนะครับ เราจะดูเป็นชาร์ตเป็นชาร์ตแท่งเทียนได้ที่เราสามารถเอามาดูวิเคราะห์กราฟได้ว่าตอนนี้หุ้นเป็นขาขึ้นขาลงน่าซื้อหรือยังอะไรประมาณนี้ก็สามารถเป็นฟังก์ชันของแต่ละโบรกเกอร์ที่เขาจะให้มานะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปแรกนะครับ สั้นๆก็คือเกี่ยวกับ interface ของตัว Streaming pro นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องของออเดอร์การซื้อขายในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Okay, one more than this, I wish you love.
มันคงไม่ยากเกินไปใช่ไหม
แค่เตรียมพร้อมรับวันพรุ่งนี้แล้วเดินข้างหน้าไปกับพวกเรา
อะไรไม่ยากถ้าเธอเดินข้างฉัน
ก็แค่เธอเดินเข้ามาที่นี่ความรู้ดีๆมีแล้วไม่เศร้าอ่ะ
มีเธอข้างๆก็แค่ไปด้วยกัน
จะตกรถหรือติดดอยก็ไม่ต้องนอยที่นี่ไม่เหงาอ่ะ
เพื่อวันพรุ่งนี้ให้เป็นดังที่ฝัน
ถ้าไว้มาหุ้นพอร์ทระเบิดรับรองว่าพอร์ตคุณจะต้องเกิด